ออกรถ เพื่อนเริ่มออกแล้วจ้า ทุกคนต้องใส่นาฬิกาอันนี้นะคะ เพื่อเข้าไปใน จุดปั่นลานปั่นนะคะ ต้องมีนาฬิกาทุกคน ถ้าไม่มีนาฬิกาคือเข้าไม่ได้ แต่ว่า นาฬิกาอันนี้ใช้ลงทะเบียนฟรี วันนี้มีคนมาปั่นจักรยานด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณอุ้ยค่ะ ฮัลโหล
มาแล้วค่ะ คุณโอ่งมาแล้วนะคะ
หลานอยู่ไหน อยู่ตรงนู้นเหรอ
หลังกำลังเล่นอยู่ใกล้จะหลับแล้วล่ะ
รอบนี้มีจุดคัดกรองด้วยนะคะ
36.2ครับ เดี๋ยวสแกนสแนปด้านล่าง
สแกนสแนป
เชิญครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปเช่ารถกันนะจ๊ะ ตรงจุดนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นจุดเช่ารถจักรยานคันละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีค่ามัดจำ 1,000 บาท ใครปั่นเสร็จก็เอารถมาคืนที่จุดเดิมนะคะ ก็จะได้มัดจำคืนคนละ วันนี้รถหมดเกลี้ยงเลยนะจ๊ะ ต้องรอรถ ไปแล้วจ้า นี่นะคะถ้าไม่ใช่ช่วงโควิด จะมีสนาม จะมีเครื่องบินนะคะบินผ่านศีรษะเราเลยแบบ อากาศดีมากที่มาตรงนี้ ตรงนี้จุดพักรถนะคะ ทุกคนพักรถที่นี่ จะมี 5 กิโลครึ่งแล้วก็พักรอบหนึ่งนะคะ ตรงนั้นที่จอดเครื่องบินของการบินไทย
เจ็บตูดค่ะ
รอคุณอุ้ยอยู่นะคะที่ drop 2ที่ drop คนเยอะมากเลย ก็เลยรออยู่ใกล้ๆ drop 2นะคะ มาแล้วค่ะ จุดพัก2คนเยอะมากเลย drop พักตรงนี้มึงคิดอะไรนะกันได้จ้ะ
มึง
ขาตั้งได้มีขาตั้งเอาลงก่อนค่ะเป็นไงบ้างคะ
กูมองเบอร์รถตลอดเลยอะ ตอนนี้ก็หลังจากที่รู้สึกว่านะคะ เจ็บหนังศีรษะ ก็เลย พอถึงจุดที่พักครั้งที่สองเนี่ย ฉันก็เลย กางออกมาดูก็คือมีตีนตุ๊กแกเกาะอยู่บริเวณตุ่มต่างๆภายในหมวกนะคะคือตอนแรกคิดว่าหัวเป็นแผล ก็เลยแบบ เจ็บอะค่ะ คุณองค์เจ็บไหมคะ
ดิฉันไม่ค่อยเจ็บแต่ว่ามันจะ ถลกค่ะจนต้องรัดผมใหม่
มีการแบบกระชากหนังหัวบริเวณนี้เล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็ผมบางอยู่แล้วก็เจ็บ มึงมันไม่เข้ากับหน้ากูจริงๆหมวกอันเนี้ย ยังไงกูก็ดูไม่แพงอ่ะมึงในสายตาของทุกคน
วันนี้ฟ้าสวยมากเลยนะจ๊ะ จะถึง drop 3แล้วนะคะวันนี้ ปั่นง่ายกว่าคราวก่อนที่มานะคะคราวก่อนลมแรงมาก ถ้าเกิดลมแรงนะคะจะปั่นเหนื่อยมากใน15กิโล15กิโลก็คือ drop 3มีทั้งหมด4 drop นะคะ drop ที่4ก็จะประมาณ20กิโลนิดๆแล้วก็ ปั่นอีกประมาณ3กิโลก็จะถึง เหลืออีก10กิโลนะจ๊ะเอ้ย เกือบ10กิโลทั้งหมด1รอบ 23.25 กิโล วันนี้ลมไม่แรงมากแล้วก็อากาศดีด้วย drop 3นะคะ
น้ำหมดขวดธรรมดาเขาให้กินเป็นจิบ ใช่ไหม
อากาศดีมากใช่ รอบ3ก็จะชิลนะคะ เพราะอากาศเย็นขึ้นไม่เหนื่อยมาก แต่วันนี้น้ำหมดขวดแล้วอ่ะ ปั่นไป 15 กิโล น้ำเปล่าหมดแล้วจ้า เราจะมีชีวิตอยู่ ถึง 23 กิโลไหม ปกติไม่เคยกินน้ำหมดขวดเลยนะ วันนี้น่าจะร้อนมาก เรากินน้ำหมดไปแล้วขวดนึงจ้า ผิดค่ะคุณอุ้ย 23.25 กิโล
อันนี้คืออะไรคะ
เมตรไอ้นะ
อันนี้คืออะไรคะ
ก็ปั่นได้ปั่นดูเป็นดูวิว ออกเลยค่ะ ออกอันนี้ก็ได้ได้เหมือนกัน
ออกนี้ค่ะ
ทางออกนะจ๊ะ
ขอบคุณมากที่ถ่ายไว้ วันนี้จบแล้วค่ะ 22.5 กิโลเมตร ของน้องอุ้ย และน้องโอ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
ปั่นเสร็จก็เราเอารถไปคืนนะคะ เราจะได้มัดจำ 1,000 บาทคืน แล้วก็แค่นั้น ได้ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครจะมาเช่ารถก็มาเช่าตรงนี้ ฝั่งนู้นก็จะมีคาเฟ่ให้นั่งนะคะ มี KFC มีเด็ก ฮัลโหล
มีจับ อันนี้ของเขาป่ะ ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ น้องกัน หลานคุณอุ้ยมาด้วยนะจ๊ะ
ไป
ว้าย น้องกัน
บ๊ายบาย
น้องกันไม่สนใจฉันเลย ทุกคนมาพักผ่อนนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยอะ มึงเซเว่นไม่เปิดอ่ะ ซื้อทูก็ได้ แม่จ้าสายฝอก็เยอะจ้า อะไรนะ หาน้ำกินเซเว่นไม่เปิดจ้า
อ๋อใส่แมสอยู่
ใส่แมสอยู
กูถามกินน้ำส้มไหมนางบอกนางใส่แมสอยู่เลย
่ หลานจ้าน่ารักมากเลย
กินน้ำส้มไหมอ๋อออกเลย น้ำส้ม ชอบไหมครับชอบน้ำส้มไหมครับ
จอบ
เรียกพี่โอ่งก่อน
แม่พี่โอ่งก่อนเร็วลูก
บอกพี่โอ่งครับ
พี่โอ่งกราฟ โอเค มา
ชื่นใจ
ชื่นใจมากๆเลยครับ
ชื่นใจไหมครับ
ชื่นใจ
เอาอีกไหม
ชื่นใจ
สดชื่นไหม
บอกเร็วติดตามคลิปป้าด้วย
ติดตามด้วย ติดตามด้วย
มา
ไม่ได้บอกให้ปิดตาขอให้ติดตาม
ยังจ้า ตาม
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอเค
แยกกับเพื่อนแล้วนะจ๊ะ กลับมาจ้า หาที่จอดรถไม่เจอ น่าจะเป็นแถว L รถยังเยอะอยู่นะ เพราะว่าสนามปิด 3 ทุ่ม